สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับการสรุปเนื้อหาวิทยาศาสตร์ ป.6 สอบเข้า ม.1 เรื่องชีวิตสัตว์ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะคะว่า สิ่งที่เล็กที่สุดหรือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตคืออะไรคะ หน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตคือเซลล์ใช่ไหมคะ คือเซลล์ ทีนี้สัตว์ของเราเนี่ยมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตมันก็ต้องมีเซลล์ถูกไหมคะ เซลล์ของสัตว์เนี่ยจะมีลักษณะแบบไหนนะคะ แบบนี้เลย นี่คือเซลล์สัตว์นะคะ เซลล์สัตว์เนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นทรงกลม จะต่างจากเซลล์พืชนะคะ เซลล์พืชเนี่ยลักษณะเป็นไงคะ เป็นทรงเหลี่ยมๆใช่ไหม เป็นทรงเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเซลล์สัตว์เนี่ยลักษณะเขาจะเป็นทรงค่อนข้างกลมนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ นอกสุดเลยคือเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ก็จะทำหน้าที่เป็นเยื่อเลือกผ่าน เลือกว่าจะให้ใครเข้าใครออกจากเซลล์ได้บ้างนะคะ จะทำหน้าที่เป็นเยื่อเลือกผ่าน ส่วนประกอบที่สำคัญของเซลล์นะคะ คือนิวเคลียสนะคะ นิวเคลียสตัวเนี้ย นิวเคลียสเนี่ยเป็นตัวที่ควบคุมการทำงานของเซลล์ ควบคุมการทำกิจกรรมต่างๆของเซลล์ทั้งหมดเลยนะคะ ภายในนิวเคลียสเนี่ยก็จะมีนิวคลีโอลัสนะคะอยู่ข้างใน ตัวนิวเคลียสนะคะมันจะทำหน้าที่นะคะในการเก็บสารพันธุกรรมแล้วก็ถ่ายทอดนะคะ พันธุกรรมต่างๆเนี่ยจะอยู่ในนิวเคลียสหมดเลยนะคะ ถัดมาเป็นไลโซโซมนะคะ ไลโซโซมตัวนี้จะทำหน้าที่นะคะในการช่วยย่อยสลายนะคะสารที่มันอยู่ภายในเซลล์ ถัดไปคือไซโทพลาซึมนะคะ ไซโทพลาซึมคือพื้นที่ว่างๆตรงเนี้ยที่มันเป็นของเหลวที่มันอยู่ภายในเซลล์แบบนี้เราเรียกว่าเป็นไซโทพลาซึมนะคะ ตัวไมโทคอนเดรียนะคะ ตัวนี้คือแหล่งพลังงานของเซลล์นะคะ แหล่งพลังงานนะคะ แหล่งพลังงานใหญ่เลย พลังงานที่ว่านั้นก็คือพลังงาน ATP นะคะ พลังงาน ATP ส่วนตัวนี้คือ Golgi body หรือว่า Golgi complex นะคะ Golgi body ตัวนี้ลักษณะเขาเหมือนเป็นถุงอะไรก็ไม่รู้แบนๆนะคะ มาทับติดกัน ทับกัน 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 ทับกันแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในการรับสารเก็บสารนะคะ ต่อเติมนะคะ สารพวกโปรตีนพวกนี้แล้วก็เคลื่อนย้ายนะคะ ให้มันไปสู่จุดหมายปลายทางนะคะ หรือว่าออกมาข้างนอกเซลล์นะคะ หรือว่าภายในเซลล์เนี่ยได้นะคะ ตัวนี้คือหน้าที่ของ Golgi body ส่วนในตัวเหลืองๆตรงนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยคือร่างแหเอนโดพลาซึมนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษเขาอาจจะเรียกว่า endoplasmic reticulum หรือเรียกสั้นๆว่า ER นะคะ ER ตัวนี้มี2แบบคือแบบเรียบกับแบบขรุขระ ถ้าเป็นแบบขรุขระเนี่ยมันจะมีไรโบโซมนะคะเกาะอยู่แบบนี้ อันนี้คือลักษณะของเซลล์สัตว์ค่ะ ทีนี้สัตว์นะคะ สัตว์เนี่ยคือสิ่งมีชีวิตนะคะที่มันมีหลายเซลล์เมื่อกี้เรารู้ไปแล้วนะคะว่าเซลล์นะคะ เซลล์สัตว์มีลักษณะเป็นแบบไหนใช่ไหม ทีนี้สัตว์นะคะ สัตว์เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหลายเซลล์ ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ด้วยนะ เขาจะต้องทำยังไงอ่ะ ถ้ามันสร้างอาหารเองไม่ได้ก็แสดงว่าเขาเนี่ยจะต้องไปกินสิ่งมีชีวิตอื่นใช่ไหม เขาหายใจได้นะคะ สัตว์เนี่ย แล้วก็เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ได้นะคะ สืบพันธุ์ได้ด้วย เราเนี่ยสามารถจำแนกนะคะ สัตว์เนี่ยได้หลายแบบเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกนะคะ มันมีหลายเกณฑ์ เช่น ถ้าเราใช้เกณฑ์นะคะ ลักษณะของโครงร่างแข็งเป็นเกณฑ์ หรือถ้าเกิดเราจะใช้เกณฑ์การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ก็ได้ ถ้าเราใช้เกณฑ์แรกก็คือการจำแนกโดยใช้ลักษณะของโครงร่างแข็งเป็นเกณฑ์เนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้แบบมีกระดูกสันหลังนะคะ เป็นเกณฑ์ก็ได้2กลุ่มเหมือนกันนะคะ แบ่งออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน การจำแนกสัตว์โดยใช้ลักษณะโครงร่างแข็งเป็นเกณฑ์นะคะ ใช้โครงร่างแข็งเป็นเกณฑ์เนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะ 2กลุ่มนี้คืออะไรนะคะ 2กลุ่มที่ว่านี้จะแบ่งออกเป็นโครงร่างแข็งภายในกับภายนอกนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นโครงร่างแข็งเนี่ย หมายความว่าเขามีโครงกระดูกอยู่ด้านในนะคะ มีโครงกระดูก แล้วยังไงต่อนะคะ มีโครงกระดูกแล้วก็มีพวกกล้ามเนื้อหรือว่าเส้นเอ็นนะคะ ที่คอยยึดไว้ มีกล้ามเนื้อเส้นเอ็น พอยึดไว้แบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้พวกที่มีโครงร่างแข็งภายในแบบนี้นะคะ สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ กลุ่มของสัตว์ที่อยู่ในพวกโครงร่างแข็งภายในพวกนี้นะคะ อย่างเช่นพวกสัตว์มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะ อย่างเช่นมนุษย์เรานะคะ มนุษย์เราเนี่ยก็เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังถูกไหมคะ เรามีกระดูกสันหลัง เรามีเส้นเอ็นมีกล้ามเนื้อนะคะ ในการยึดทำให้เราสามารถเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้นะคะ ส่วนพวกโครงร่างแข็งภายนอกนะคะ โครงร่างแข็งภายนอกตัวนี้เนี่ยคือเขาจะมีนะคะ โครงร่างแข็งที่ห่อหุ้มร่างกายไว้ คือเขาจะห่อหุ้มอยู่ภายนอกนะคะ มีโครงร่างแข็งห่อหุ้มภายนอก เมื่อร่างกายมีการเจริญเติบโตขึ้นนะคะ ตัวโครงร่างแข็งนี้เนี่ย จะไม่ได้โตไปด้วยนะคะ โครงร่างแข็งนะคะ พวกนี้เช่นพวกกุ้งนะคะ พวกปูพวกนี้นะคะ หรือพวกหอย พวกนี้มีโครงร่างแข็งนะคะ ภายนอกที่มันไม่เจริญเติบโตไปด้วยนะคะ แล้วทำยังไงนะคะ เขาก็ใช้วิธีการลอกคราบนะคะ หรือใช้วิธีการเปลี่ยนเปลือกหอย ถูกไหมคะ เปลี่ยนที่อยู่นะคะ เขาก็จะใช้วิธีการเปลี่ยนรูปร่างนะคะ เปลี่ยนรูปร่างโดยการลอกคราบ สิ่งมีชีวิตนะคะ ในกลุ่มของพวกโครงร่างแข็งภายนอกพวกนี้เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ เป็นพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเลย ทีนี้พวกสัตว์มีกระดูกสันหลังไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ มีพวกอะไรบ้างนะคะ ถ้าเราจำแนกสัตว์นะคะ โดยการใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ เราจะแบ่งนะคะ ออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือสัตว์มีกระดูกสันหลังกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ทีนี้ตัวสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยมันจะมีอยู่5ประเภทนะคะ ก็จะเป็นพวกสัตว์ปีก สัตว์จำพวกปลานะคะ สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ มี5ประเภท ส่วนสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ก็จะมีอยู่8ประเภท ก็จะมีพวกฟองน้ำนะคะ สัตว์ที่มีลำตัวกลวงหรือว่าลำตัวมีโพรงนะคะ พวกหนอนตัวแบน หนอนตัวกลม สัตว์ที่มันมีลำตัวเป็นปล้อง สัตว์ทะเลผิวขรุขระนะคะ พวกหอยและหมึกทะเล แล้วก็สัตว์ที่มีขาเป็นข้อ ทีนี้เราจะมาดูนะคะว่าสัตว์แต่ละประเภทแต่ละชนิดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เช่นตัวอะไรบ้างนะคะ ที่จัดอยู่ในกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังไม่มีกระดูกสันหลัง สำหรับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ชนิดแรกนะคะก็คือพวกกลุ่มพวกฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำเนี่ยมันไม่มีระบบประสาทนะคะ เขาจะมีช่องเปิดด้านบนนะคะของตัวเอง และลักษณะตัวเขาเนี่ยจะเป็น รูพรุนๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีชื่อว่าฟองน้ำนะคะ เขาจะเกาะติดอยู่กับที่นะคะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในน้ำเค็มนะคะ อยู่ในน้ำเค็ม สามารถสืบพันธุ์ได้ทั้งแบบอาศัยเพศแล้วก็ไม่อาศัยเพศนะคะ อันนี้คือลักษณะของฟองน้ำเห็นไหมคะ อันนี้คือฟองน้ำแก้วนะคะ นี่ก็คือฟองน้ำ เห็นไหมคะว่าลักษณะเขาเนี่ยจะเป็นรูพรุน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 แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีช่องเปิดนะคะ มีช่องเปิด กลุ่มถัดไปนะคะ เป็นกลุ่มของสัตว์ที่มีลำตัวกลวงหรือว่าลำตัวมีโพรงนะคะ สิ่งมีชีวิตพวกนี้นะคะ ตัว ลำตัวเขาเนี่ยจะมีช่องว่างอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เขาเรียกว่าลำตัวกลวงใช่ไหม แสดงว่าในลำตัวเนี่ยจะมีช่องว่างอยู่นะคะ มีช่องว่างกลวงอยู่ ก็จะเป็นท่อนะคะที่เอาไว้สำหรับนะคะนำอาหารเข้าหรือว่าออกจากตัวเองนะคะ ก็จะผ่านไอช่องว่างกลางลำตัวของตัวเองนี่แหละนะคะ บางชนิดนะคะก็จะมีเข็มพิษนะคะ ไว้สำหรับป้องกันตัวนะคะ สามารถสืบพันธุ์ได้ทั้งแบบอาศัยเพศแล้วก็ไม่อาศัยเพศเลยนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นพวกไฮดรานะคะ พวกปะการังนะคะ แบบนี้ปะการังนะคะ แมงกะพรุน หรือว่าพวกดอกไม้ทะเลค่ะ พวกนี้นะคะ จัดเป็นสัตว์ลำตัวกลวงนะคะ หรือลำตัวมีโพรง บางคนอาจจะยังสับสนนะคะ นึกว่าดอกไม้ทะเลเนี่ยเป็นดอกไม้นะคะ ไม่ใช่นะคะ เขาเป็นสัตว์นะคะ เป็นสัตว์ ปะการังก็เช่นกันนะคะ เป็นสัตว์นะคะ ไม่ใช่เป็นก้อนหินสวยงามเฉยๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปดำน้ำนะคะ หรือว่าไปดูปะการังนะคะ เราอย่าไปจับนะคะ อย่าไปสัมผัสนะ ไม่งั้นอาจจะทำให้เขาตายได้นะคะ กลุ่มถัดไปนะคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังจำพวกหนอนตัวแบนนะคะ หนอนตัวแบนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะลำตัวเขาจะนิ่มแบนแล้วก็ยาวนะคะ ลักษณะเขาเนี่ยก็จะเรียกตามกลุ่มเลยนะคะ ก็คือตัวนิ่มตัวแบนแล้วก็ยาวนะคะ ไม่มีขานะคะ ไม่มีปากด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีทวารหนักค่ะ ไอ้พวกหนอนตัวแบนพวกนี้นะคะ มันจะจัดอยู่ในกลุ่มของพวกปรสิตนะคะ ใน1ตัวเนี่ยมีได้ถึง2เพศเลยนะคะ หมายความว่า1ตัวเนี่ยอาจจะเป็นเพศหญิงเพศชายนะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะคะ เป็นได้ทั้งคู่เลยอยู่ในตัวเดียวกันนะคะ สืบพันธุ์ได้ทั้งแบบอาศัยเพศแล้วก็ไม่อาศัยเพศนะคะ เช่นพวกพยาธิใบไม้นะคะ อันนี้คือพยาธิใบไม้นะคะ พยาธิตัวตืดตัวนี้เลยค่ะ พยาธิตัวตืดนะคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังจำพวกหนอนตัวกลมนะคะ หนอนตัวกลมก็จะคล้ายๆกับหนอนตัวแบนตรงที่ลำตัวเขาจะนิ่ม แต่ลักษณะลำตัวเขาจะกลมนะคะ ยาว ไม่มีขาผิวเรียบนะคะ ลักษณะผิวของเขาเนี่ยคือจะไม่มีปล้องนะคะ จะเป็นผิวแบบเรียบๆไปเลยนะคะ แต่เขามีปากแล้วก็ทวารหนักนะคะ จะไม่เหมือนกับพวกหนอนตัวแบนนะ หนอนตัวแบนเนี่ยคือไม่มีทวารหนักใช่ไหม แต่ว่าหนอนตัวกลมเนี่ยมีนะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นพวกปรสิตเหมือนกันนะคะ สืบพันธุ์โดยอาศัยเพศนะคะ สืบพันธุ์โดยอาศัยเพศ ตัวผู้กับตัวเมียนะคะ ก็แยกกัน อยู่ตัวใครตัวมันนะคะ ไม่ได้อยู่สองเพศเหมือนกับพวกหนอนตัวแบนนะคะ เช่นพวก พยาธิไส้เดือนนะคะ พยาธิปากขอ ตัวนี้คือพยาธิไส้เดือนนะคะ ภาพนี้คือพยาธิไส้เดือน อันนี้คือพยาธิปากขอนะคะ แล้วก็พวกพยาธิเส้นด้ายนะคะ พวกนี้จัดเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ จำพวกหนอนตัวกลม สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ จำพวกสัตว์ที่ลำตัวเป็นปล้องนะคะ ลำตัวเป็นปล้องเป็นแบบไหนนะคะ ลำตัวเขาเนี่ยลักษณะเขาจะเป็นกลมยาวๆนะคะ ตัวลำตัวเขาเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเป็นวงแหวนนะคะ ต่อกันหลายวงนะคะ แบบนี้เราเรียกว่าเป็นปล้องนะคะ ลำตัวเป็นปล้อง ผิวหนังเนี่ยจะเปียกชื้นอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็มีระบบประสาทค่ะ สัตว์ลำตัวมีปล้องนะคะ ตัวนี้มีระบบประสาทนะ แล้วก็มีระบบทางเดินอาหาร แล้วก็มีระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดค่ะ ในหนึ่งตัวนะคะ ก็จะมี2เพศนะคะ ในตัวเดียวกัน สามารถสืบพันธุ์ได้ทั้งแบบอาศัยเพศ แล้วก็ไม่อาศัยเพศเลยนะคะ เช่นพวกไส้เดือนดิน พวกทากที่มันดูดเลือดนะคะ หรือว่าพวกปลิงน้ำจืด อันนี้เป็นทากนะคะ ทากที่ดูดเลือด เป็นทากป่านะคะ สังเกตนะคะ เขาจะมีเป็นปล้องนะคะ เป็นเหมือนวงแหวนใช่ไหมคะ ที่ตัวของเขา ไส้เดือนก็เหมือนกันนะคะ เราจะเห็นข้อปล้องชัดเจนแบบนี้ อันนี้คือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง จำพวกสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง โอเคไหม ถัดไปเนี่ยจะเป็นสัตว์ทะเลผิวขรุขระนะคะ พวกนี้เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเหมือนกันนะคะ ลักษณะเนี่ยลำตัวเขาจะมีความขรุขระนะคะ แล้วก็จะมีความแข็ง บางชนิดเนี่ยแข็งนะ แต่ว่าบางชนิดเนี่ยไม่แข็งนะคะ ไอ้พวกชนิดที่แข็งเนี่ยตัว ลำตัวเขานะคะ มันมีพวกหินปูนนะคะ เป็นองค์ประกอบอยู่ จะไม่มีส่วนของหัวนะคะ จะไม่มีหัวแยกออกมาอย่างชัดเจนนะคะ ว่าส่วนไหนเป็นหัว ส่วนไหนเป็นหางนะคะ แต่เขาจะมีเท้านะคะ มีเท้าหรือว่ามีหลอดเล็กๆสำหรับช่วยในการเคลื่อนที่นะคะ ในการเดิน ในการเคลื่อนไหว ส่วนพวกบางชนิดนะคะ ที่บอกไปนะคะ บางชนิดเนี่ยผิวขรุขระก็จริงแต่มันไม่แข็งนะคะ อย่างเช่นปลิงทะเลนะคะ ปลิงทะเลเนี่ยผิวเขาขรุขระก็จริงนะคะ แต่ผิวเขาไม่ได้แข็งนะคะ สัตว์จำพวกนี้นะคะ จะหายใจโดยใช้ปุ่มที่มันอยู่ตามผิวหนังของตัวเองนะคะ สามารถสืบพันธุ์ได้ทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศเลยนะคะ เช่นพวกดาวทะเลนะคะ ดาวทะเลหรือที่เราเรียกว่าปลาดาวใช่ไหมคะ เรียกให้ถูกต้องเนี่ยเราต้องเรียกว่าเป็นดาวทะเลนะคะ เขาไม่ใช่ปลา เขาเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ เป็นสัตว์ทะเลผิวขรุขระ เม่นทะเลนะคะ ตัวนี้นั่นเองนะคะ เม่นทะเล เผื่อบางคนชอบกินใช่ไหมคะ หอยเม่นใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยนะคะ นี่คือเม่นทะเล เหรียญทะเลนะคะ ตัวนี้เองค่ะ เหรียญทะเลนะคะ แล้วก็ปลิงทะเลนะคะ ตัวนี้คือปลิงทะเล อันนี้คือสัตว์ทะเลผิวขรุขระ ถัดไปนะคะ เป็นกลุ่มพวกสัตว์ พวกหอยและหมึกทะเลนะคะ พวกนี้ไม่มีกระดูกสันหลังเหมือนกันนะคะ หอยและหมึกทะเลเราอาจจะบอกว่า เอ๊ะ หอยเนี่ยมันก็มีส่วนที่ห่อหุ้มแข็งๆหรือเปล่า แต่นั้นมันไม่ใช่กระดูกสันหลังนะคะ หอยและหมึกทะเลพวกนี้จริงๆแล้วลำตัวเขาจะนิ่มนะคะ เขามีระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ มีหัวใจสำหรับสูบฉีดเลือดด้วยนะคะ ถ้าเป็นพวกหอยนะคะ หอยเนี่ยเวลาเขาเคลื่อนที่ค่ะ หอยเขาจะมีกล้ามเนื้อนะคะ ที่ยืดออกมา จากเปลือกหอยแล้วใช้ในการเคลื่อนที่ไปนะคะ ส่วนพวกหมึกนะคะ หมึกเนี่ยจะเคลื่อนที่โดยใช้หนวดของตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการพ่นน้ำออกจากลำตัวนะ เพื่อการดันนะคะ ดันให้ตัวเองเนี่ยเคลื่อนที่ไปได้นะคะ สัตว์จำพวกนี้นะคะ จะมีทั้งที่หายใจด้วยปอดแล้วก็หายใจด้วยผิวหนัง อย่าเพิ่งตกใจนะคะ หายใจด้วยปอดเนี่ยก็คือพวกหอยที่มันอยู่บนบกไงนะคะ อย่าเพิ่งตกใจ หอยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในทะเลเพียงอย่างเดียวถูกไหมคะ หอยมีหลายชนิดนะคะ สัตว์จำพวกนี้สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ บางชนิดก็จะวางไข่บนบกนะคะ อย่างเช่นพวกหอยทากนะคะ บางชนิดวางไข่ในน้ำนะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอาศัยอยู่ในน้ำเค็มนะคะ พวกที่อยู่ในน้ำก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในน้ำเค็ม เช่นพวกอะไรบ้างนะคะจำพวกหอยและหมึกพวกนี้ก็พวกหอยนะคะ หอยทะเลต่างๆ หอยแมลงภู่ หอยแครง หอยนางรมนะคะ หมึกทะเลนะคะ หมึกกล้วย หมึกต่างๆนะคะ ที่เราเคยกินหรือเคยเห็นนะคะ ส่วนพวก หอยบางชนิดนะคะ ที่อยู่บนบก เช่น น้องหอยทากนะคะ หอยทากอยู่บนบกนะคะ สัตว์กลุ่มถัดไปนะคะ เป็นสัตว์ที่มีขาเป็นข้อนะคะ สัตว์พวกนี้มีปริมาณเยอะที่สุดในโลกเลยนะคะ สัตว์ที่มีขาเป็นข้อนะคะ ก็คือลักษณะเขาก็จะมีขานะคะ ต่อกันเป็นข้อๆ ส่วนลำตัวนะคะ ตัวนี้สำคัญนะคะ ลำตัวเขาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะ จะมีส่วนหัว ส่วนอก แล้วก็ส่วนท้องนะคะ สัตว์จำพวกนี้มีระบบประสาท ระบบหมุนเวียนเลือด และระบบทางเดินอาหารที่สมบูรณ์นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเขาสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ สัตว์ที่มีขาเป็นข้อ เช่นอะไรบ้าง เช่นพวกแมลงนะคะ ปู กุ้งนะคะ กั้ง แมงปอง แมงดาทะเล ตะขาบ กิ้งกือ พวกเนี้ย ขาเขาเป็นข้อ เป็นข้อ ถูกไหมคะ สังเกตนะคะ ขาเขาจะเป็นข้อ เป็นข้อ สัตว์จำพวกขามีข้อนะคะ แค่มีแมลงเข้าไปอยู่ด้วยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นกลุ่มสัตว์ที่มีมากที่สุดในโลกแล้วนะคะ เพราะปกติแล้วแมลงเนี่ยก็เป็น สิ่งมีชีวิตนะคะ ที่มีมากที่สุดในโลก โอเคไหม อันนี้คือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ กลุ่มถัดไปนะคะ เป็นกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ ตอนนี้เรามาถึงช่วงของสัตว์มีกระดูกสันหลังกันแล้วนะคะ เมื่อกี้สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ มีอยู่8ชนิด ทีนี้สัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยนะคะ จะมีอยู่5ชนิด ชนิดแรกนะคะ เป็นกลุ่มสัตว์ปีก สัตว์ปีกพวกนี้มีหัวใจ4ห้องนะคะ หายใจด้วยปอด ปฏิสนธิภายในนะคะ และออกลูกออกมาเป็นไข่ ออกลูกเป็นไข่นะคะ จะเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะ เป็นสัตว์เลือดอุ่นนะ สัตว์ปีกเนี่ย เช่นอะไรบ้าง เช่นนกนะคะ นก ไก่ เป็ดนะคะ พวกนี้เป็นสัตว์ปีกนะคะ สัตว์กลุ่มถัดไปเป็นสัตว์จำพวกปลาค่ะ สัตว์จำพวกปลาเนี่ยจะมีหัวใจแค่2ห้องนะ หัวใจ2ห้องนี้นะคะ ก็จะทำหน้าที่สูบฉีดเลือด แล้วก็หายใจด้วยเหงือกค่ะ ปฏิสนธิภายนอกนะคะ ออกลูกเป็นไข่ อันนี้คือสัตว์จำพวกปลานะคะ ทีนี้มันมีข้อยกเว้นอยู่นะคะ ข้อยกเว้นอยู่ว่ามันจะมีปลาบางชนิดนะคะที่มันออกลูกเป็นตัว คือเราบอกว่าปลาเนี่ยออกลูกเป็นไข่ใช่ไหมปลาส่วนใหญ่ออกลูกเป็นไข่นะคะ แต่มันจะมีปลานะคะที่เป็นข้อยกเว้นอยู่บางจำพวกที่ออกลูกเป็นตัว เช่นฉลามนะคะ ปลาสอด ปลาเข็ม ปลาหางนกยูงนะคะ ตัวนี้ปลาหางนกยูง จะเอาลูกเป็นตัวนะคะ แต่ฉลามเนี่ยนะคะ ตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ ฉลามเนี่ยเราอาจจะบอกว่าฉลามส่วนใหญ่เนี่ยมันออกลูกเป็นตัวก็จริง แต่มันมีฉลามบางชนิดนะคะที่มันออกลูกเป็นไข่ อันนี้คือไข่ฉลามค่ะ ภาพนี้คือไข่ฉลามนะคะ เผื่อบางคนไม่เคยเห็น ทีนี้ฉลามที่มันออกลูกเป็นไข่เนี่ย เช่นฉลามเสือดาวนะคะ ฉลามทราย ฉลามกบ ตัวนี้คือฉลามกบนะคะ พวกฉลามหน้าดินนะคะ อีกหลายชนิดเลย พวกนี้ออกลูกเป็นไข่นะคะ แต่ฉลามส่วนใหญ่นะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยจะออกลูกเป็นตัว และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่บางคนสับสนนะคะ และมักจะโดนหลอกนะคะ ก็คือม้าน้ำค่ะ ม้าน้ำนะคะ น้องม้าน้ำตัวนี้ค่ะ ขอให้เรานะคะ จำไว้เลยนะคะว่าม้าน้ำเนี่ยเป็นปลานะคะ บางคนตกใจเป็นปลาเหรอคะ ใช่ค่ะ ม้าน้ำเป็นปลากระดูกแข็งชนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ บางคนโดนหลอกบ่อย คิดว่าม้าน้ำนะคะ เป็นสัตว์น้ำอื่นๆนะคะ ไม่รู้ว่าจัดอยู่ในกลุ่มอะไรนะคะ แต่ไม่เคยคิดเลยว่าม้าน้ำเป็นปลานะคะ จริงๆแล้วม้าน้ำเขาเป็นปลานะคะ เป็นปลากระดูกแข็งชนิดหนึ่งนะคะ ถัดไปนะคะ เป็นกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานค่ะ สัตว์เลื้อยคลานตัวนี้นะคะ จะมีหัวใจ 3 ห้องนะคะ ยกเว้นน้องจระเข้นะคะ จระเข้เนี่ยมีหัวใจ 4 ห้องนะคะ จระเข้ก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะ หายใจด้วยปอดนะคะ ปฏิสนธิภายใน แล้วก็เป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ มีทั้งที่ออกลูกเป็นตัวแล้วก็ออกลูกเป็นไข่นะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างที่เป็นสัตว์เลื้อยคลาน อย่างเช่นงูค่ะ กิ้งก่า ตุ๊กแกนะคะ เต่า พวกนี้เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะ เต่าก็ออกลูกเป็นไข่ใช่ไหมคะ งูออกลูกเป็นไข่ แต่มันก็จะมีงูบางชนิดที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ ก็มี พวกนี้คือสัตว์เลื้อยคลานนะคะ สัตว์เลื้อยคลาน เนี่ยงูนะคะ กิ้งก่า สัตว์จำพวกถัดไปนะคะ เป็นสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกเนี่ยจะมีหัวใจ 3 ห้องค่ะ ตัวอ่อนของเขานะคะตอนที่เป็นตัวอ่อนเนี่ยจะอาศัยอยู่ในน้ำนะคะแล้วก็หายใจด้วยเหงือก ส่วนพอโตเต็มที่ขึ้นมาแล้วนะคะจะหายใจด้วยปอดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกเขาว่าเป็นสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกนะคะคือครึ่งชีวิตหนึ่งเนี่ยอยู่ในน้ำอีกครึ่งชีวิตหนึ่งเนี่ยอยู่บนบกนะคะจัดเป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะแล้วมีการปฏิสนธิภายนอกนะคะเช่นอะไรบ้างเช่นกบนะคะนี่กบนะคะอึ่งอ่างคางคก ปาดนะคะสลาแมนเดอร์นะคะตัวนี้คือสลาแมนเดอร์ สลาแมนเดอร์หรือว่าบางคนนะคะอาจจะเรียกว่าเป็น หมาน้ำนะคะตัวนี้ นี่คือสลาแมนเดอร์ ถัดไปนะคะกลุ่มสุดท้ายแล้วของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมค่ะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเนี่ยก็จะมีหัวใจ4ห้องนะคะหายใจด้วยปอดค่ะปฏิสนธิภายในนะคะแล้วก็เป็นสัตว์เลือดอุ่นค่ะออกลูกเป็นตัวนะคะ เช่นอะไรบ้างนะคะเช่นสุนัขนะคะช้าง วาฬโลมานะคะวาฬกับโลมาเนี่ยไม่ใช่ปลานะคะอันนี้คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะพยูนด้วยนะคะพยูน ตัวนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ แต่มีข้อยกเว้นอีกค่ะพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะยกเว้นนะคะตุ่นปากเป็ดกับตัวกินมดนะคะหรือเราเรียกว่าเม่นกินมดก็ได้นะคะนี่คือตุ่นปากเป็ดตัวนี้นะคะนี่คือเม่นกินมด ตัวนี้นะคะสองตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะแต่ว่าออกลูกเป็นไข่นะคะที่เราเรียกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเนี่ยเนื่องจากว่าเขามีน้ำนมนะคะให้กับลูกของตัวเองนะคะเราเนี่ยซึ่งเป็นคนใช่ไหมคะเราก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะมีน้ำนมให้กินหายใจด้วยปอดปฏิสนธิภายในนะคะเป็นสัตว์เลือดอุ่น ทีนี้คำว่าสัตว์เลือดอุ่นกับสัตว์เลือดเย็นนะคะมันต่างกันตรงไหน สัตว์ที่มันมีกระดูกสันหลังนะคะเราสามารถแบ่งเขานะคะออกเป็นสัตว์เลือดเย็นกับสัตว์เลือดอุ่นได้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์เลือดเย็นเนี่ยหมายความว่าอุณหภูมิร่างกายของเขาเนี่ยสามารถ เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมได้ค่ะ หมายความว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำนะคะสัตว์จำพวกสัตว์เลือดเย็นเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนอุณหภูมิของตัวเองนะคะให้ลดต่ำลงนะคะให้มันเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมแต่อาจจะไม่ได้ลดให้เท่ากันกับสภาพแวดล้อมเลยนะคะแต่ว่าปรับให้มันลดลงนะคะพวกสัตว์ที่มีการเปลี่ยนอุณหภูมินะคะตามสภาพแวดล้อมก็จะเป็นจำพวก สัตว์เลื้อยคลานนะคะสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้นะ มีสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก มีพวกสัตว์ จำพวกปลานะคะ สัตว์จำพวกปลา พวกนี้เป็นสัตว์เลือดเย็น ส่วนสัตว์เลือดอุ่นนะคะ หมายถึงอุณหภูมิภายในร่างกายของเขาเนี่ยจะไม่เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมค่ะ ไม่เปลี่ยนนะคะ หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน สถานที่นะคะที่มีอุณหภูมิสูงนะคะ ร่างกายเราก็มีอุณหภูมิเท่าเดิม เราอยู่ในสถานที่ที่อุณหภูมิต่ำนะคะ ร่างกายของเราก็มีอุณหภูมิเท่าเดิมนะคะ คือไม่เปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อม ก็จะได้แก่พวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมค่ะ แล้วก็สัตว์จำพวกสัตว์ปีก พวกนี้นะคะจะไม่เปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะคะไปตามสภาพแวดล้อมค่ะ อันนี้คือสัตว์เลือดเย็นกับสัตว์เลือดอุ่น ค่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ